อมรับเราก็ให้ใครไม่พร้อมรับก็เรื่องของเขาเราก็จะสบายชิวๆดังนั้นโสจะแบ่งกลุ่มคนออกเป็น2กลุ่มนะคะคือกลุ่มคนที่รู้จักกับกลุ่มคนที่ไม่รู้จักเพื่อนๆลองประเมินดูสิคะว่า เรามีเพื่อนที่รู้จักประมาณกี่คนกันชีวิตนี้นะคะแล้วถ้าเทียบกับคนทั้งโลกหรือแค่ทั้งประเทศล่ะ สำหรับโสตัวโสเองนะคะตอนนี้โฟกัสที่คนไม่รู้จักมากกว่านะคะเพราะคนที่รู้จักก็ไม่ได้ชวนง่ายเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมนุษย์ M100 รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วแล้วไม่ฟังนะครับ บวกกับประสบการณ์นะคะที่เราผ่านมาเนี่ยมากมายบางคนก็ พาเขาไปไม่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็บางทีก็ไปบาดเจ็บกับการลงทุนเนี่ยทำให้ไม่เปิดใจที่จะรับฟังนะคะบวกกับ โสเองก็ปิดใจกับเครือข่ายสินค้ามาพักใหญ่แล้วเนาะเลยไม่มีคนที่พอจะคุยได้หรือจะตามเรามาพูดง่ายๆเปรียบเสมือนโสก็เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันนะคะกับที่นี่นะคะสิ่งที่จำเป็นต้องเตรียมคือข้อมูลนะคะความรู้เกี่ยวกับบริษัทสินค้าแผนบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมคำพูดและแนวคิดนะคะเพราะว่าเราก็จะมีการชวนแบบออนไลน์แบบออฟไลน์นะคะก็มีแยกออกไปเป็นอีก2กลุ่มอันดับแรกนะคะกลุ่มของออนไลน์กับกลุ่มคนที่เรามีเบอร์มีไลน์นะคะอันนี้ก็อาจจะเคยรู้จักมาบ้างแลกเบอร์อะไรกันไว้ประมาณนี้เราก็จะเช็คฟอร์มนะคะขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยเวอร์สตาร์แต่ก็เราก็ถามสารทุกข์สุขดิบรายรับรายจ่ายสถานะดูว่าจะเข้าอะไรได้บ้างอันดับแรกก็คืออาจจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินหรือว่าเขาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมไหมอยากมีเพื่อนเป็นคนขี้เหงาอยากได้เพื่อนดีๆไหมหรือว่าเป็นการช่วยเหลือแบ่งปันแบบเนี้ยมีไหมในคนคนนั้นนะคะถ้ามีจังหวะเข้าได้ขายวายก่อนเลยนะคะวายตัวเองก่อนเลยวายที่มาทำตรงนี้เพราะอะไรแล้วก็วายบริษัทนะคะเสร็จปุ๊บเราก็จะถือโอกาสเชิญถ้ายังไม่มาเราก็ติดตามแล้วก็ส่งข้อมูลต่อไปนะคะจนกว่าจะมานะคะเราก็จะติดตามเรื่อยๆแล้วก็ถ้าคนไหนที่เขาปฏิเสธแบบหัวชนฝาเราก็ทำให้ดูสำเร็จให้เห็นจบค่ะ <laughs> แล้วก็เช็คคนรู้จักนะคะตอนนี้ของโสก็จะมีใช้สินค้าอยู่บ้างกับรอดูบางส่วนก็มีนะคะเวลา การติดตามของเราเนี่ยโสก็จะแบ่งการติดตามให้กับคนที่ กลุ่มที่รอดูที่เหมือนข้อสอบที่ยากเนาะเราก็ให้ 20% ส่วนอีก 80% เนี่ยเราจะให้กับคนที่สำคัญอย่างดัง เรื่องเล่าในพุทธกาลหรือนิทานที่เคยได้ยินเนาะบุคคลใดสำคัญที่สุดนะคะท่านกล่าวไว้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านะคะคนที่อยู่ตรงหน้าก็คือคนที่เขาสนใจนะคะแสดงตัวอยากสำเร็จนะคะพาเขาเข้าระบบเต็มรูปแบบเลยนะคะถ้าเจอคนแบบนี้นะคะแล้วก็คนรู้จักออฟไลน์นะคะก็ พูดคุยเยี่ยมเยือนถ้าปิดได้ก็ปิดเลยสุดท้ายเนี่ยเชิญเข้าโรงงานเชิญเข้าห้องแลบถ้าไกลยังมาไม่ได้ก็เชิญเข้ากลุ่มเรียนรู้ออนไลน์ของเราก่อนแต่ถ้าเขามาได้เมื่อไหร่นะคะส่วนใหญ่ถ้าเชิญมาได้ก็จะไม่พลาดนะคะถ้าเราพามาโรงงานได้เนาะเราก็บางคนเราก็อาจจะพูดเชิงท้าทายว่ากับเขาเนาะกับคนบางคนวันนี้ไม่มีใครอยากล้มเหลวไม่มีใครอยากเริ่มต้นใหม่ไม่มีใครอยากย้ายค่ายบ่อยๆจริงไหมถ้าเกิดว่าวันนี้เนาะลองเปิดใจเข้ามาดูก่อนถ้ามันเหมือนอย่างที่เราเคยเจอมาก็ไม่ต้องไปทำมันแต่ถ้าเกิดมันไม่เหมือนล่ะ ถ้ามันใช่ที่เราตามหาอยู่ล่ะเราก็มาลุยด้วยกันนะคะตรงนี้ก็โสจะ ยกตัวอย่างเคสของคนที่เคยรู้จักเนาะแต่เคสนี้น่าจะเป็นออนไลน์เคสของพี่นาเนาะพี่นาเนี่ยเป็นทีมงานที่ ค่ายเก่านานแล้วนะคะก็เป็นสายลึกๆเราไม่ได้มีเบอร์โทรเราไม่ได้มีไลน์เราไม่ได้ติดต่อกันแต่โชคดีที่มีเฟซกันอีท่าไหนก็ไม่รู้เขาก็แอบส่องเราอยู่นานแล้วพอโสตัดสินใจทำปุ๊บเนี่ยโสก็จะโพสต์ลงทุกการเคลื่อนไหวของ World Star นะคะพี่นาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงก็ทักมาพอทักมาถามว่าทำอะไรอยู่พอเราอ้าปากเล่าให้ฟังเท่านั้นแหละเรื่องสินค้าไม่ คือไม่ใช่แค่สามไม่นะไม่รัวเป็น N16 เลยเราก็ไม่สนใจก็พูดไปเรื่อยๆครั้งนี้ไม่เอาครั้งต่อไปเราก็พูดอีกเราก็เล่าเคสให้ฟังคนที่กินแล้วเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาก็ดูหน้าเราไปด้วยเนาะ จากที่เราโพสต์เนี่ยเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงก็ เอามาลองก็ได้โซทำให้พี่นารำคาญแล้วยอมที่จะสั่งไปทดลองเชื่อไหมว่านิรินเพียงแค่3ซองที่พี่นากินเข้าไปเนี่ยเปิดใจพี่นาแบบว้าวเลยหลังจากนั้นเนี่ยทำให้พี่นาเอาสินค้าเพื่อเข้าบ้านนะคะเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ 100% แล้วทุกวันนี้ก็เข้าทุกการเรียนรู้นะคะ ประชุมในกลุ่ม 14 อีกครั้งทุกเช้าพี่นาไม่เคยขาดเปรียบเสมือนยาสามัญประจำบ้านแล้วก็ไปทุกแคมป์ที่มีนะคะนี่ก็คือผลของ การที่เราติดตามแบบไม่ลดละเนาะหลังจากที่ได้คุยกันแล้วพอสินค้าเข้าปากก็เขาเรียกว่าอะไรของเข้าเต็มองค์ลงเต็มตัวนะคะก็มาเต็มตัวนะคะเคสต่อมานะคะล่าสุดเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะเคสนี้ก็เป็นน้องที่เคยรู้จักเคยทำธุรกิจร่วมกันนะคะ 10 กว่าปีแล้วที่ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ก็รู้จักบ้านกันเนาะเขาสุ่มมาหา คือตอนนั้นเนี่ย แฟนเขาไม่เปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายทำไม่ได้จะทะเลาะกันก็เลย แยกย้ายกันไปเขาก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวมีเบนซ์มีธุรกิจมีบริษัท เขาก็มาเสียบจดหมายไว้ที่ประตูบ้านเนาะว่าให้ติดต่อกลับด่วนพอคุยปุ๊บเจ๊เป็นยังไงเจ๊ทำอะไรอยู่โน่นนี่นั่นเราก็เล่าให้ฟังแต่เคสนี้โสไม่ชวนนะคะเพราะรู้ว่า เขาไม่เอาเครือข่ายอย่าพูดเรื่องเครือข่ายกับเขาล่าสุดที่เราเคยคุยกันว่าเราก็จะไม่พูดเลยจะไม่ชวนแต่เล่าให้ฟังพอเขาถามปุ๊บเราก็เล่าเรื่องโรงงานเซ็นมาตรฐานแบบนี้สินค้าเป็นแบบนี้ประธานเป็นแบบนี้ธุรกิจเครือข่ายนะที่เราเคยเจอมาทั้งหมดนะเธอกวาดทิ้งไปเลยนะตัวนี้มันไม่เหมือน โดยสิ้นเชิงแตกต่างโดยสิ้นเชิงถ้าเหมือน ถ้ามันเป็นแบบเดิมๆพี่ไม่มีทางกลับมาทำก็พูดเนาะพูดแล้วเขาก็ถามเรื่องโรงงานเซ็นปุ๊บเขาก็ search ดูเราพูดอะไรเขาก็ search โอ้เซ็นมันมีตั้งหลายเซ็นเจ้โน่นนี่นั่นเยอะนะเนี่ยโน่นนี่เราพูดอะไรเขาก็จะ search ดูตามผลสุดท้ายเนี่ยดีแล้วถ้าเจ๊เจอสิ่งที่ดีเดี๋ยวผมจะหาโอกาสเข้าไปดู โรงงานด้วยนี่ก็คือเขาเอ่ยปากเองโดยที่เราไม่ต้องชวนว่าคนบางคนเนี่ยเหมือนแมวถ้าเรายิ่งชวนยิ่งดึงเหมือนเขายิ่งหนีแต่ถ้าเรายิ่งผลักบางทีเขาก็ จะยิ่งมาอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนาะเฉพาะหน้าเราเหตุการณ์เพราะแต่ละคนเนี่ย ต่างจิตต่างใจร้อยพ่อพันแม่เอาใครเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ก็ว่ากันไปเคส by เคสเนาะแล้วก็กลุ่มของคนที่ ไม่รู้จักออฟไลน์นะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะเราต้องก้าวข้ามความกลัวให้ได้นะคะแล้วมันจะกลายเป็นความกล้านะคะถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้นมันก็มีได้กับไม่ได้แต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นมันคือไม่ได้สถานเดียวโสอยากเล่า ประสบการณ์ที่จำฝังใจและเป็นจุดเปลี่ยนของโสเนาะที่ สมัยที่ทำเครือข่ายแรกๆสมัยนั้นยังนั่งรถตู้นั่งรถเมล์อยู่แล้วก็ ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เรียนไปเรื่องการสปอนเซอร์คนไม่รู้จักนั่งรถตู้ปุ๊บเขานั่งข้างๆเราตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวเราจะต้องพูดอย่างนั้นจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้คิดไปคิดมาไม่พูดสักทีปรากฏว่าเขาถึงที่หมายเขาลงก่อนโอ้โหเสียดายแล้วก็เสียใจหัวฟัดหัวเหวี่ยงโกรธตัวเองหลายวันแบบ ถ้าคนเนี้ยดูลักษณะแล้วเนี่ยถ้าชวนอะถ้าได้นะคือมันจะมีได้กับไม่ได้ใช่ไหมก็เลยบอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้ไม่ต้องรอถ้าเจอปุ๊บให้เริ่มเลยคือหลังจากนั้นมาเนี่ยพอคนนั่งข้างๆปุ๊บ ยิ้มให้ก่อนเลยสบตาเพราะโสจะเป็นเจ้าของฉายาอย่าสบตาอย่ายิ้มให้เสร็จเราหมดทุกคนโสจะได้เบอร์กลับมานะคะแล้วก็จากการที่โสได้คนไม่รู้จักเนี่ยเคย ได้เบอร์มาแล้วติดตามเนาะปิดการขายเนี่ยคลังปุ๋ยเนี่ย200,000 กว่าแล้วก็ยอดหลายๆหมื่นก็ได้ลูกค้าจากคนไม่รู้จักเยอะมากนะคะทำที่อื่นเนี่ยถ้า อดีตที่ผ่านมาเนาะถ้าทำตัวไหนถ้าโฟกัสจริงจังอ่ะโสสปอนเซอร์เป็น100คนนะคะทุกที่ตอนนี้นะคะที่ World Star ยังไม่ถึง100แต่อนาคตทางผ่านแน่นอนนะคะก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะอยากให้ทุกท่านอาจจะเอาไป ประยุกต์ใช้ได้หลังจากนั้นเนี่ยโสก็สะสมประสบการณ์นะคะเจอ คนเมื่อไหร่ก็หาโอกาสพูดหาโอกาสทักทายตลอดนะคะทีนี้โสก็จะมายกตัวอย่างเคสนะคะกลุ่มที่ไม่รู้จักนะคะกลุ่มออนไลน์ยกตัวอย่างเคสเลยแล้วกันนะคะเคสที่หนึ่งเนี่ยก็คือ เคสนี้นะคะเป็นยังไม่เคยเห็นหน้ากันมีคนแนะนำให้รู้จักนะคะโสเริ่มส่งคลิปตั้งแต่ 25 ตุลาปีที่แล้วเนาะเป็นเคสที่ เรียกอะไรโซแชร์ประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่มาทำ World Star แล้วก็ส่งคลิปท่านอาจารย์วรรณะส่งงานแคมป์ส่งแบรนด์ OPP ส่งรูปไปเป็นระยะระยะส่งคลิปบ้างรูปบ้างก็มีการอ่านเนาะแต่ไม่มีการตอบกลับจนกระทั่งเมื่อ 15 พฤษภาที่ผ่านมาเนาะ ปี 66เขาตอบรับแล้วเขาก็ผมสบายทีแล้ว น้องโสเป็นยังไงปุ๊บแค่นั้นเองโสโทรทันทีนะคะพอโทรปุ๊บเนี่ยได้เกิดการพูดคุยเขากำลังนำสินค้าเข้าเวียดนามนะคะมีเพื่อนที่อยู่ มีโลจิสติกมีทุกอย่างที่อยู่ ในเวียดนามเนาะก็คุยกันเขาเอาสินค้าของเครือข่ายค่ายอื่นซึ่งราคาสูง โสมองแล้วเนี่ยสินค้าของเราราคาถูกกว่าคุณภาพดีกว่าเขาจะไปทำกำไรมากกว่าก็เลยคุยกันตั้งแต่วันนั้นเนาะก็เพิ่งได้คิวนะคะก็คือพรุ่งนี้ซึ่งโสก็ได้นัดกับท่านประธานนัดกับ พี่อำนาจนะผู้นำเบอร์หนึ่งเรียบร้อยแล้วเพราะคนนี้เนี่ยเขามีเพื่อนต่างประเทศ หลายประเทศแล้วก็มีดีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะหลายโปรเจกต์ด้วยกันก็ติดตามตอนต่อไปนะคะพรุ่งนี้เขาก็จะเข้ามานะคะแล้วก็เคสที่สองเนี่ยเคสที่สองก็เป็นออนไลน์ไม่รู้จักเช่นกันนะคะพี่เจนนะคะพี่เจนเป็นคนโคราชเนาะ อยู่ในกลุ่มไม่เคยรู้จักกันแต่อยู่ในกลุ่มผู้เสียหายในส่วนของการลงทุนเนาะนานแล้วมันหลายปีแล้วแต่ก็อยู่กันไปอย่างนั้นแหละมันก็มีคนพูดลบคนเหมือนอะไรอะมาลำพึงลำพันโน่นนี่นั่นแล้วมันมีคนที่ออกมาพูดไม่ดีแล้วมันขัดใจเนาะโซไม่เคยไปคอมเมนต์อะไรแต่วันนั้นเหมือนเหลืออดนิดนึงก็ปล่อย ประโยควลีเด็ดออกไปประโยคนึงแค่นั้นเองพี่เจนทักส่วนตัวมาเลยน้องน้องเป็นใครอะพี่ชอบประโยคนี้ของน้องมากเลยทำไมแบบ กล้าพูดอะไรเงี้ยเขาก็เลยก็ได้ทำความรู้จักกัน เคยเสียหายจากอะไรมาบ้างแล้วก็ทำอะไรน้องทำอะไรเหรอตอนเนี้ยก็ถามก็บอกว่าอ๋อทำ World Star World Star มันคืออะไรแล้วบอกเป็นเครือข่ายสินค้าถามเราก็ตอบถามเราก็ตอบพี่อยากทำมั่งได้ไหมพี่อยากสำเร็จพี่ทำอะไรมีแต่เสียมีแต่เจ๊งไม่เคยสำเร็จเลยชีวิตนี้พี่รู้สึกถูกชะตากับน้องนะคุยแล้วเหมือนรู้จักกันมาเป็น10 ปีโน่นนี่นั่นได้เรื่องเลยวันนั้นก็เลยสมัครนะคะก็จากคนไม่รู้จักยังไม่ได้เข้าบริษัทแต่พี่เจนก็รักการเรียนรู้เนาะเข้า ประชุม ออนไลน์กลุ่ม 14 อีกครั้งทุกเช้าและออกมาแชร์ทุกวันนะคะก่อนหน้านี้เนาะก็ปิดไปแล้วน่าจะเกือบ10 diamond เหมือนกันนะคะคิดว่าแคมป์ครั้งนี้ก็น่าจะแวะไปเยี่ยมเขาจะไปก่อนแคมป์เนาะถ้าเป็นไปได้อาจจะอุ้มไปแคมป์ด้วยนะคะก็อันนี้เคสที่2ของกลุ่มคนไม่รู้จักออนไลน์นะคะแล้วก็ อีกเคสหนึ่งนะคะเคสสุดท้ายที่จะแชร์วันนี้นะคะก็เป็นไฮไลท์เลยนะคะทีมของพี่สาวนะคะที่กำลังเติบโตมากๆนะคะเพิ่งเข้ามานะคะก็เดือนกว่าๆก็ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ300รหัสนะคะทีมนี้ที่เข้ามานะคะถามว่าพี่สาวก็เป็นคนที่ไม่เคยรู้จักแต่ว่าไปอยู่ในกลุ่มเครือข่ายตัวหนึ่งของคนไทยนี่แหละซึ่งโซก็ศึกษาเนาะเข้าไปศึกษาเข้าเราบบไปฟังไปโน่นนี่นั่นซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ครบองค์ประกอบเจ้าของไม่มีประสบการณ์เครือข่ายขาดความเข้าใจจึงไม่ทำนะคะแล้วก็ มันเหมือนรกกับโทรศัพท์มันเริ่มหนักก็อยากจะออกแล้วก็กำลังจะออกจากกลุ่มจึง ฝากข้อความไว้ว่าเวลาพอไหมจะ อ่านไหมมันมีข้อความอยู่บางกลุ่มที่เหลืออยู่โซก็เลยพิมพ์ข้อความไว้เนาะ ฝากข้อความว่าก่อนฝากข้อความไว้พิจารณาก่อนออกจากกลุ่มนะคะก่อนออกจากกลุ่มแล้วก็จากประสบการณ์ทำเครือข่ายมามากกว่า30ปีเคยได้รถได้บ้านได้ท่องเที่ยวเกือบ10ประเทศแต่ ก็ยังไม่ตอบโจทย์หลายด้วยหลายเหตุผลหลายปัจจัยนะคะตอนนี้โซเจอธุรกิจที่ตอบโจทย์ทุกคนได้แล้วมีครบทุกองค์ประกอบนะคะก็รายละเอียดจะไม่ลงเนาะ1เจ้าของเก่งมีประสบการณ์2สินค้า3แผน4ระบบ5จังหวะ6ทีมก็คือใส่องค์ประกอบไปหมดเลยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะที่นี่สังคมดีอบอุ่นรักเหลือเพื่อแผ่แบ่งปันทุกคนรักกันนะคะเปิดได้5เดือนถูก จัด อันดับเป็นบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดนะคะติดท็อป 10 ในไทยแล้วก็อันดับ1ถ้าจัด บริษัทที่เปิดอายุใกล้เคียงกันท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามนะคะแล้วก็ให้เบอร์ไว้ให้ไลน์ไว้แล้วก็ฝากติดตามเฟซด้วยนั่นแหละพี่สาวเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าเล็งดูแล้วคนนี้ต้องเป็นผู้นำแน่เลยเหมือนเขาก็จะมาเอาเราเหมือนกันประมาณนี้เขาก็ทำอยู่อีกค่ายหนึ่งดังนั้นทักโสมานะคะพอทักโสมาก็ได้คุยกันพี่ทำอะไรอยู่ พอเขาบอกมาปุ๊บบริษัทที่เขาทำน่ะเรารู้ไงว่าบริษัทเนี้ยเปิดมาเนี่ยแล้วจัดโปรเหมือนเราไปขายสินค้าให้ PV นิดเดียวแล้วจะอยู่กันยังไงอะไรเนี่ยเรารู้เลยว่าของเราเนี่ยกินขาดดังนั้นก็เลยทำยังไงจะนัดเจอเขาก็เลยบอกพรุ่งนี้พี่จะไปเปิดบูธที่ตรงรัตนโกสินทร์200 ปีทางยังไงก็ไปหาได้ไม่รอช้าค่ะโสไปเลยนะคะก็รุ่งขึ้นก็ไปอ่ะพอไปปุ๊บเนี่ยโอ้เขาก็กำลังบูธจะเก็บเนาะเราก็บอกเอาพี่มารถอะไรพี่กลับกันยังไงเดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับเราดูบูธดูอุปกรณ์โอ๊ยตายแล้วเราบอกแล้วพี่มายังไงพี่ก็นั่งแท็กซี่มา ตายแล้วค่าใช้จ่ายเราคิดตามเลยนะแล้วบอกเอาไม่เป็นไรถ้าไม่มีรถมาขึ้นรถโสแล้วกันโสก็เลยเขาก็เลยช่วยกันนั่นโสก็ขนของขึ้นท้ายรถหมดเลยนะคะด้วย เราอ่ะก็เห็นใจอ่ะเหมือนสงสารเขานะค่าใช้จ่ายอยากช่วยเขาว่าแต่เขาเองอ่ะกลับประทับใจอีกมุมนึงเนาะพี่สาวหลังจากนั้นก็ได้คุยกันเขาบอกว่าทำงานที่เดิมเนี่ย upline ไม่เคยสนใจไม่เคยแยแสไม่เคยมีน้ำใจเหมือนเราได้ใจเขาอันนี้เขาแอบนินทาเนาะไม่ได้เล่าให้ฟังฝ่าจะมาได้คุยกันเนาะแต่ว่าระหว่างที่นั่งรถมาโสก็บอกว่าพี่วันนี้อย่า ไม่ต้องคิดว่าโสจะมาชวนนะพี่ลองเปิดใจดูถ้าเกิดมันดีกว่าที่พี่ทำอยู่พี่ก็พิจารณาเอาแต่ถ้าเกิดว่าที่พี่ทำอยู่มันดีอยู่แล้วพี่ก็ไม่ต้องมาแต่โสมองว่าบริษัทเนี้ย ทีมงานเพื่อนก็เคยเข้าไปแล้ววิเคราะห์แผนให้ฟังมันเป็นแบบนี้ก็คือมันมีโปรโมชั่นเนี่ยคะแนนมันน้อยแล้วพี่เท่ากับไปขายสินค้าให้เขา เขาก็ยอมรับเนาะแล้วถามว่าพี่มาเปิดบูธแบบนี้เหนื่อยไหม แล้วพี่จะมีแรงทำแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนมันคุ้มหรือเปล่าโอ้โหเรา ปากไปแต่ละดอกนี่แบบ โดนอะคือเราพูดเรื่องจริงจากที่เราเห็นคือเราสงสารเราเอ็นดูเราถ้าเขามาอยู่ที่เราเห็นเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยเขาจะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้โน่นนี่นั่นผลสุดท้ายเขาก็ ยังไงก็ต้องมาเนาะของอยู่ในรถพอไปถึงบริษัทเนี่ยก็ เขาก็ตั้งใจฟังเนาะพี่สาวก็ตั้งใจฟังแล้วก็พาพี่จอยมาด้วยนะพาเพื่อนพาทีมมาด้วยแต่ก็ ตัดสินใจเอาสินค้าไปลองแต่ว่าก็ท้าทายกันพอสมควรเขาก็คิดว่าสินค้าของเขาว่าดีแล้วเนาะเขาก็บอกว่าน้องโสถ้าสินค้าที่นี่นะทำให้พี่นอนหลับได้พี่จะยอมรับสินค้าที่นี่ปรากฏว่ารุ่งขึ้นเนี่ยเขามีบูธอีกที่หนึ่งก็ไม่ไกลหรอกย่านแถวแถว เนี่ยรังสิตนี่แหละก็เลยไปอีกนะคะเราก็ไปถามนัดต่อเนาะนัดต่อบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับที่บูธ ที่นี่อีกทีนี้เขาก็จะเตรียมคนไว้ให้หลังจากนั้นพอไปปุ๊บไปกระซิบพี่กินยังเป็นไงบ้างเฮ้ยเข้าท่าว่ากินแล้วโอเคดีเหมือนกันไม่เป็นไรพี่จะส่งใครไปวันเนี้ยเขายังไม่มาแต่เขาส่งคนมาแล้วเขานั่งรถตามหลังมานะคะก็ปรากฏว่ามา ก็ยังเขาเรียกอะไรอ่ะยังฟอร์มอ่ะยังกักกันอยู่ประมาณเนี้ยก็ไม่เปิดใจรับเท่าไหร่แต่ทุกคนเอาสินค้าไปลองแล้วพอเอาสินค้าไปลองปุ๊บเนี่ย ตอนยังไม่ลองเราบอกไม่แปลกของยังไม่เข้าถ้าสินค้ายังไม่เข้าปากเข้าท้องเนี่ยของจะยังไม่เข้าตราบใด คุณเอาสินค้าเข้าปากเข้าท้องเมื่อไหร่เนี่ยของเข้าเต็มตัวเพราะสินค้าเราจะทำงานเพราะเราโสจะไม่ห่วงเลยเรื่องสินค้าไว้ใจสินค้ามากๆนะคะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ3วันนะคะสิ่งที่ได้ ระบบขับถ่ายการนอนหลับเขายังไม่ได้แต่สิ่งที่ได้ก็คือเขาสวยแบบ หน้าเปลี่ยนแล้วอาการปวดขาหายแล้วดีท็อกบ้านเขามีเขาไม่ยอมเอาเขาเถียงหัวชนฝาก็เลย ได้เป็นจอยฟูกับบิยอนไปแต่ก็ทำงานนะคะส่งผลหลังจากนั้นก็ประทับใจสินค้าประทับใจทีมประทับใจบรรยากาศประทับใจองค์กรแล้วได้เข้าห้องแลบได้โน่นนี่นั่นทำให้เขาเปิดใจแล้วก็ทยอยเอาคนเข้ามาตอนนี้ก็ประมาณ300รหัสนะคะเดือนกว่าๆแล้วก็ รอบก่อนโน้นก็ เป็นไดมอนด์ก็เป็น10คนแล้วก็รอบเมื่อสิ้นเดือนเนี้ย รอบที่ผ่านมาโสยังไม่ได้โพสต์เลยก็เป็นเกือบ10คนเหมือนกันแล้วพี่เขาก็เป็น double star ไปเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มีทีม ผู้นำใหญ่ๆเข้ามามีพี่พิมพ์มีคุณกิ่งมีพี่ถามีหลายๆท่านเนาะโสอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดเพราะว่าเติบโตจนบางทีก็ ตามไม่ทันที่ลงรูปไม่ได้ลงรูปขึ้นตำแหน่งเพราะว่าไม่รู้ใครเป็นใครเอาไม่ทันเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ส่งผลให้แล้วหัวใจสำคัญเลยนะคะที่ทำให้เติบโตทุกคนน่ะโหยหาความสำเร็จที่ผ่านมาเขาไม่มีวิธีการไม่มีคนพาทำดังนั้น กลุ่มของเราเนาะหัวใจสำคัญคือการทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นทีมกลุ่ม14อีกครั้งของเราเนี่ยเราเปิดมา 1วัตถุประสงค์เนี่ยต้องการให้ทุกคนได้ทำความรู้จักได้มาแบ่งปันได้มาแชร์ได้มาเล่าแล้วได้มาฝึกนะคะฝึกเปิดไมค์พูดฝึกทุกอย่างแล้วก็เรียนรู้รับรู้เรื่องราวข้อมูลต่างๆในทุกๆเช้านะคะก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี training ให้อีก training คือเปรียบเสมือนเราติดอาวุธติดเครื่องไม้เครื่องมือให้เขาเป็นตั้งแต่งานพื้นฐานจน เข้าสู่มืออาชีพเลยเอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าจะแผนเราผ่าการพูดแฟ้มทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรา train เราสอนแบบจับมือทำคือถามให้เปิดโอกาสให้ทุกคนถามจนพอใจจนละเอียดซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะก็ได้เชิญท่านประธานขึ้นไปปิดในรอบ training ขนาดบางคนที่ไม่ได้ตั้งใจมาไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่พอได้ฟังท่านประธานเนี่ยโดดเต็มตัวนะคะก็เข้ามาเขาบอกทีแรกมาแย่ๆพอเจอแบบเนี้ยหลงรักที่นี่แล้วเราอยู่กันแบบครอบครัวเราอบอุ่นเรารักกันแล้วก็ <laughs> จากที่แข็งแข็งหัวแข็งแข็งร้ายๆก็กลายเป็นว่า เปิดใจเต็มตัวแล้วก็มีพี่พิมพ์ตัดสินใจออกรถมาแล้วนะคะเมื่อวันซืนก็คือวิ่งเต็มตัวแล้วก็อีกหลายท่านเลยทีเดียวนะคะสำหรับทีมนี้ซึ่งมาจากคนไม่รู้จักวันนี้นะคะโสอยากบอกว่า1คนก็คือ1เครือข่ายมันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยากแต่เราทำมากพอหรือยังนะคะทำมากถ้าเราทำมากพอเนาะเย็นให้พอรอให้เป็นนะคะและทำให้เยอะๆอาจจะได้คน ทำงานแต่ละคนอาจจะรอเป็นปีแต่มันก็คุ้มนะคะเพราะว่า นั่นคือ หนึ่งคนคือหนึ่งเครือข่ายที่ถักทอได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดหรือเป็นโซ่ไร้ปลายนะคะอย่างที่โค้ชสเปคบอกว่าถ้ามันมีข้อจำกัดถ้าเราไม่ชวนมันก็โซ่มันก็จะ เรียกอะไรมี limit แต่ตรงนี้เท่ากับเป็นโซ่ไร้ปลายหรือเป็นเครือข่ายที่ถักทอได้อย่างไม่สิ้นสุดแล้วก็มันจะพานำพาให้เราได้ passive จริงๆนะคะได้เกษียณจริงๆเราจะไม่ต้องเหนื่อยตลอดไปเราเหนื่อยเพียงชั่วคราวแล้วเราจะสบายชั่วโคตรสุดท้ายนะคะอยากฝากนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ คุณ จะล้มเหลวมากี่ครั้งก็ไม่สำคัญนะคะขอแค่เพียงสำเร็จเพียงหนึ่งครั้ง จริงๆเนี่ยคุณก็จะลบล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้และมั่นใจเหลือเกินค่ะว่าที่ WorldstarThailand เนี่ยถูกออกแบบมาให้ทุกคน ที่ทำจริงนะคะสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะเสียที่ไหนมาเอาคืนที่นี่โสจิรัตน์สวัสดีค่ะ คืนมาให้ MC ค่ะ
ว้าวโอ้โห talk ยาวเลยนะฮะ talk ยาวเป็นกว่า 40 นาทีสุดยอดมากๆฮะไม่ได้ยินเสียงการพูด